ไม่มีเงิน ไปทีค่าน้ำมันรถไปกลับก็ต้องมีละพันห้า ค่าหาที่จอดรถก็ลำบากแล้วเดินในงานก็เหนื่อย ไม่มีอะไรขายเหมือนกันหมดแล้วก็ไม่อร่อยแล้วก็แพง ในงานนะแล้วก็สกปรกด้วยเคยไปแล้วไม่ชอบ ไม่ได้ซื้ออะไรเลยเพราะไม่ชอบ แบมบอกของแกกินดีนะลองกินดูนี่ลองแล้วขอบคุณค่ะรักกันหกห้าสี่เคบอกหวัดดีค่ะ คุณไมค์บอกแม่ค้าขายเก่งมากๆขอบคุณค่ะ แกนโกบอกว่าน้ำยำแม่อร่อยเลิศขอบคุณค่ะ การเด็กบางพีบอกว่าอยู่ใต้ตึกไม่ใช่ มึงนะมันโง่มึงรู้ไม่จริง บ้านกูเนี่ยร้อยเก้าสิบล้าน เป็นตึกหกชั้น ด้านหลังเนี่ยอยู่ห้างอินทาสแควร์ทุกชั้น ด้านหน้าอยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองหน้าถนนใหญ่ เนี่ยรู้ไม่จริงเห็นไหมรู้ไม่จริงแล้วก็แบบมามาตอแหล ตึกกูเนี่ยร้อยเก้าสิบล้านหกชั้นกูซื้อพร้อมที่ดินที่ดินกูไปถึงโน่นเลยห้างอินทาสแควร์รู้หรือเปล่าอันเนี้ยของจริงไม่ตอแหล อันเนี้ยคนจริงของจริง กูเป็นประธานมูลนิธิลีน่าจังช่วยเหลือประชาชนทางด้านกฎหมายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มานี่ ยี่สิบสี่ ปี ประกาศในราชกิจจานุเบกษาทำก่อนไอ้กันมาตั้ง ยี่สิบสี่ ปีมึงรู้หรือเปล่าไอ้กันเนี่ยเพิ่งจดเดือนกุมภาพันธ์หกแปดแต่กูเนี่ยเปิดมา ยี่สิบสี่ ปีแต่กูไม่เคยรับบริจาคเงินใคร เปิดขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์คือช่วยเหลือประชาชนทางด้านกฎหมายและเปิดให้ความรู้กับประชาชนทางด้านกฎหมายทั่วไปโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย กูไม่เคยรับเงินบริจาคใคร กูก็ทำมาหากินตามอาชีพที่กูสามารถทำได้ในคนอายุหกสิบเจ็ด อันนี้ของแท้ กูเป็นแมวเก้าชีวิตอยู่ในวงการนี้มาจนตอนนี้หกสิบเจ็ดอ่ะ กูดังตั้งแต่ปีสี่สิบมานี่ยี่สิบแปดปียังดังตลอดการไม่ไปไหน ไม่เหมือนใครหรอกดังแป๊บๆกำลังจะไป นี่คือของจริง แล้วกูจะบอกเลยไอ้คนที่มันบริจาคห้าหมื่นบาทอ่ะมันไปแจ้งความได้เลยข้อหาฉ้อโกงประชาชน เพราะคุณปกปิดความจริงเอาข้อความอันเป็นเท็จ มาโพสต์ลงโซเชียล และผิดพรบเรี่ยไรด้วย เจ้าหน้าที่รัฐเขาจะเขาก็ต้องไปดำเนินคดีพรบเรี่ยไรไง คนนี้ของจริง กูตั้งมูลนิธิมาก่อนไอ้กันตั้งยี่สิบสี่ปี จะบอกให้รู้ไว้แต่กูไม่ทำผิดกฎหมาย กูไม่ได้รับเงินบริจาค กูไปชายแดนสี่เดือนกูใช้ไปหนึ่งล้านกูก็เอาเงินของกู เงินที่กูเก็บไว้สำหรับใช้กินตอนแก่ กูก็เอาเงินที่ตอนแก่เนี่ยมาใช้เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นไหนเราเก็บเงินไว้เพื่อจะจ้างคนมาช่วยอาบน้ำให้เราป้อนข้าวให้เราเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เราเวลาเราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต กูเอาเงินนั้นน่ะไปช่วยทหาร เงินส่วนตัวกู ยี่สิบสี่ไง น่ะก็ซื้อมาอีกห้าใบใบละร้อยยี่สิบห้านะมึงไอ้เหี้ยนั่นน่ะขายแพงมันเส้นใหญ่ ไม่มีใครกล้าจับมันน่ะขายร้อยยี่สิบห้า กูโดนไปตั้งเท่าไหร่เนี่ย แล้วกูก็โอนเงินไปให้ลุงพลโพทะเลบางปูหนึ่งพันไปซื้อลอตเตอรี่เพราะกูซื้อออนไลน์ไม่มีเลย เลขเก้าสามอ่ะกับสองหนึ่งอ่ะ กับสองสี่ แล้วลุงพลซื้อไม่ได้ซื้อได้แค่สองหนึ่งมาใบเดียวลอตเตอรี่ ก็ยังดีอ่ะสวรรคตเวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกาไงยี่สิบเอ็ดนาทีอ่ะ อืม เก้าสองหนึ่งนั่นแหละ อืม คุณชัยวุฒิบอกจริงเหรอจริงเหรออะไรอ่ะ ซื้อหมดไปตั้งสามพันบาทฉันเนี่ย อ่าซื้อทะเบียนรถ ทะเบียนรถขนศพเมื่อวานด้วยที่จากโรงพยาบาลจุฬาไปสนามหลวงวัดพระแก้วพระบรมมหาราชวังอ่ะ เก้าศูนย์สองเก้าใช่ไหมไม่มี ซื้อเก้าศูนย์สองเก้าไม่มีกูก็เลยซื้อเก้าเก้ามาใบหนึ่ง กูก็เลยซื้อศูนย์สองมาใบหนึ่งเพราะมันเอาจากตัวเลขรถนั่นน่ะ แต่สองเก้าเก้าสองเราซื้อมาก่อนหน้านั้นแล้วไงอย่างละใบไง เมื่อวานก็เลยซื้อศูนย์สอง เก้าเก้าเพราะทะเบียนรถมันมีสี่ตัวใช่ไหม เออแล้วก็ศูนย์สอง เมื่อวานอ่ะซื้อไปสี่ร้อยบาทตอนเย็นน่ะ ทะเบียนรถหนึ่งดอเก้าศูนย์สองเก้าไงฉันซื้อไม่ได้ที่เป็นเก้าศูนย์สองเก้าแต่หนึ่งดอเนี่ยหนึ่งเลขหน้าเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งเก้าหรือเปล่า เออฉันซื้อเก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์เก้าซื้อไม่ได้ฉันซื้อได้เก้าศูนย์อาหยวนเนี่ยทำใจ เลขดังอ่ะงวดนี้กูหมดไปตั้ง สามพัน บาทนะมึงรู้หรือเปล่า ลุงพลก็ไปหาที่ตลาดปากน้ำเลยเพราะแกอยู่สมุทรปราการแกต้องไปตลาดตอนเช้าไปจ่ายตลาดมาขายของแกเปิดร้านอาหารเนี่ยสวนอาหารพุทธเลบางปูไง แกบอกไม่มีเลยอาจารย์ซื้อได้สองหนึ่งมาแค่ใบเดียว ชายกูยังไม่ตื่นมันตื่นบ่ายสามโมงครึ่งกูส่งไลน์ไปบอกให้มันปักแล้ว กูบอกให้มันสอนกูมันไม่ยอมสอนเนี่ยกูโง่กูทำไม่เป็นเนี่ย คุณคุณอะไรคุณมันบอกแม่สวยมากซิมเพิล บอกว่าอร่อยครับแม่สั่งมาแล้วหอมกลิ่นกระเทียมดองด้วยครับขอบคุณมากนะคะคุณซิมเพิล โมจิบอกขอน้อมถวายกำลังใจให้ในหลวงพระราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทรงเข้มแข็งผ่านห้วงเวลานี้สาธุทรงพระเจริญเพคะ ก็ทำงานบ้านนะเด้เมื่อกี้บอกว่าไม่ชอบแม่ขายของเนี่ยนิ้วกูเป็นอย่างนี้เพราะอะไรกูทำงานบ้านกูล้างถ้วยชามกูเช็ดบ้าน กูขัดส้วมมือกูมันเลยแตกมันก็เลยเจ็บไม่ได้เป็นผู้ดีเป็นคุณนายนั่งเฉยๆแล้วมีคนมาบริจาคให้สองร้อยกว่าล้าน กูนั่งขายร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยกูขาดทุน ติ๊กต็อกเนี่ยมันรวย ร้อยหนึ่งมันเอากูไปยี่สิบกูเจ๊งตั้งล้านกว่าบาทมึงรู้หรือเปล่า นี่ที่เป็นอย่างนี้เพราะกูทำงานบ้านกูไม่ได้จ้างแม่บ้านกูทำเองหมด เช็ดบ้านล้างถ้วยชาม ขัดขัดส้วมทำเองหมดค่ะ มือก็เลยเป็นอย่างนี้มันเจ็บมือมันแตก ไม่ได้นั่งเฉยๆเป็นคุณนายแล้วมีคนเอามาบริจาคให้ตั้งสองร้อยกว่าล้านรวยเลย ขายลอตเตอรี่ได้เดือนหนึ่ง ได้สี่ห้าล้านไอ้ธรรมนัสเอามาให้สองแสนใบโควต้า ธรรมนัสเนี่ย มีมูลนิธิสมาคมคนพิการเยอะแยะเลยเขาไม่ได้เพิ่งทำเขาทำมานานแล้วเป็นสิบปีแล้วธรรมนัส ทำงานบ้านงานเรือนกูไม่มีลูกสาว กูมีลูกชายสองคน หลานสี่คน ผู้ชายสองผู้หญิงสอง กูไม่มีลูกสาวกูอยู่คนเดียว ลูกกูเนี่ยมันก็ไปอยู่กับครอบครัวมันทั้งคู่เลยกูอยู่บ้านนี้คนเดียว บ้านกูใหญ่โต พันกว่าตารางเมตรหกชั้นบ้านกูร้อยเก้าสิบล้าน กูมานั่งเป็นขอทานขายร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งแหกปากอยู่เนี่ย แต่ไอ้นั่นรับบริจาคที่สองร้อยกว่าล้าน ที่ทำการมูลนิธิสองเมตรไม่มีคนนั่งทำงาน มีป้ายยังไม่ติดเลยไปตั้งไว้ในห้องกองกระเพิด มีโต๊ะอยู่ตัวหนึ่งพี่พุทธอภิวันให้ลูกน้องไปถ่ายมา คนในตึกนั้นยังไม่รู้เลยว่าเป็นมูลนิธิ คนไทย คนไทยด่านบอกว่าสั่งแล้วนะคะเดี๋ยวมารีวิวขอบคุณมากค่ะ อย่าทำกับใครแบบนี้อีกนะบอกว่าลูกชายแต่งงานอย่างโอ้โหโง่ชิบหายเลย นี่กูพูดมึงไม่ได้ฟังกูเลยเหรอ มีลูกชายสองคนมีหลานสี่คนเป็นผู้ชายสองผู้หญิงสอง มึงคิดว่าลูกชายกูแต่งงานได้ยัง ลูกชายคนโตก็มีละมีลูกสองคนเป็นผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งลูกชายคนเล็กก็มีลูกสองคนเป็นผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่ง แต่กูอยู่คนเดียวเพราะกูไม่ชอบให้พวกมันมาอยู่ มาแล้วมันมาขโมยเงินกู มาแล้วมันก็มาทำบ้านกูสกปรก มาแล้วก็มาใส่ยาพิษให้กูเพื่อจะเอามรดกของกู ใส่ยาพิษในอาหารให้กูกินน่ะเพื่อให้กูตายเร็วๆมันจะได้มรดกไง มรดกกูตั้งเกือบพันล้านมึงรู้หรือเปล่า กูไม่ได้มีมีหนึ่งห้อง เงินกูอยู่ในใบหยกสองสิบเอ็ดล้านเงินกูอยู่ในพาราเดียมอีกสิบเอ็ดล้าน แต่มันเจ๊งไม่มีคนเช่าเพราะว่าเจ้าของห้างมันเหี้ยมันไม่โฆษณา ห้างมันเจ๊ง มึงรู้หรือเปล่าอันเนี้ยคนจริง ทำอะไรทำจริงแต่ว่าไม่ไม่ไปหลอกลวงประชาชน แล้วเราก็ไม่ได้โชคดีเราไม่มี นายอย่างมันเราไม่มีสื่อที่เป็นลูกพี่มันปั้นมันมาเด็กปั้น เราก็เลยต้องมานั่งขายเนี่ยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง ขายร้อยหนึ่งก็เจ๊งอีกขาดทุนใน TikTok เนี่ยขาดทุนล้านกว่าบาท ไอ้ TikTok หัวควยมันหักยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันที่หนึ่งตุลามันเพิ่งมาขึ้นราคาเมื่อก่อนมันหักแค่สามเปอร์เซ็นต์ร้อยหนึ่งมันเอาเราสามบาทเราก็อยู่ได้แต่ตอนนี้ร้อยหนึ่งมันเอายี่สิบ กูก็เจ๊งสิ แล้วมันยังเหี้ยอีก กูคุยอะไรกับพวกมึงมันก็บล็อกกูมันบอกว่ามึงไม่ได้พูดในสิ่งที่มึงปักตะกร้าขาย กูถึงต้องแหกปากขายทุกสามนาทีที่นี่เข้าใจหรือยัง สารแหน่บอกว่าแม่จะรับบริจาคไหมคะ มันมีกฎหมายพรบเรี่ยราย ถ้าเราจะรับบริจาคเราต้องไปขออนุญาตก่อนแล้วเขาอนุญาตแล้วเป็นโครงการโครงการไปพอโครงการนี้จบเหมือนกับที่คุณสนธิลิ้มทองกุลหรืออาจารย์ปานเทพทำนั่นน่ะเขาทำถูกต้องทำตามกฎหมาย และเห็นไหมเขาเขาฉลาดอ่ะเขาเขาชุมนุมทีเขาได้ไปตั้งสองร้อยกว่าล้านนะอาจารย์ปานเทพกับสนธิอ่ะเขาก็เรียกแม่ทัพภาคสองมารับที่ออฟฟิศเขาเลยเขาก็ถามแม่ทัพเลยอยากได้อะไร บอกสเปคมาเลยคือให้ทางทหารนะเป็นคนเลือกแต่ว่าคนที่จ่ายเงินเนี่ยก็คือคือเอ่ออาจารย์ปานเทพกับคุณสนธิลิ้มทองกุล มูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดิน นะเขาทำอย่างนั้นนะถูกต้องตามกฎหมายไม่มีใครไปว่าไอ้กันจอมพลังหรอกถ้าเขาทำตามแบบที่คุณสนธิทำแบบคุณปานอาจารย์ปานเทพทำใช่ไหมทหารเขาจะได้ไม่ต้องออกมาพูดบอกว่าที่มึงซื้อเสื้อเกราะมาก็ใช้ไม่ได้ ก็ต้องไปประสานกับทหารไงอยากได้แบบไหนแล้วก็ทหารเลือกแล้วก็กันก็เอาเงินที่คนบริจาคเนี่ยไปจ่าย มันไม่รอนานมันไม่ได้ว่าให้ทหารอนุมัติเงินของพวกเราที่บริจาคแต่ให้ทหารบอกสเปคมา แล้วเราก็ไปซื้อตามที่ทหารบอก ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไข่ การเด็กบางพีแบบตอนนั้นใครสั่งปิดช่องแม่ ตอนแรกอะมันปฏิวัติ มันปิดสิบช่องไม่มีช่องแม่และตอนหลังเนี่ย มันจะปิดช่องของไอ้โอ๊คลูกชายทักษิณเวเวอะไรวอยทีวีอ่ะ มันก็กลัวเสื้อแดงไม่พอใจว่าไปกลั่นแกล้งลูกทักษิณมันก็เอากูไปเป็นแพะรับบาปช่องกูแล้วก็ช่องทนายนกเขากับช่องของกันตนาเป็นกู้ภัยนะไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองกูก็ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองมาปิดช่องกูอีกสี่ช่อง เป็นสิบสี่ช่องหลังจากนั้นหกเดือนให้ทหารโทรมามาตื้อกูโทรตั้งหลายครั้งเลยบอกให้กูเปิดว่ากูไม่เปิดกูไม่มีเงินกูหมดตัวแล้ว ก็ไอ้เหี้ยประยุทธ์นี่แหละไอ้สัตว์นี่แหละ ปล้นอำนาจจากประชาชนและตัวมันนั่นแหละขายชาติยกแผ่นดินให้เขมร นี่ไอ้อนุทินก็ขายชาติอีกไอ้สัตว์นี่แหละไปเซ็นสัญญาอะไรก็ไม่รู้งุบงิบไม่ให้พวกเรารู้ด้วยไอ้สัตว์เนี่ย